เขมร เรฟูจี จากคนที่หนีตาย สู่คนที่หันปากกระบอกปืนกลับมา เมื่อเขมรลืมทุกอย่างที่ไทยเคยมอบให้ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ชาวกัมพูชานับแสนนับล้าน วิ่งหนีตายจากนรกบนดินที่ชื่อว่าเขมรแดง ข้ามพรมแดนมายังไทยในสภาพหมดเรี่ยวแรง หิวโหย และเกือบสิ้นลมหายใจ คนไทยเปิดประตูให้เขาพักพิง ตอนนั้นประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนบ้าน แต่กลายเป็นที่พึ่งสุดท้าย เราส่งอาหาร เราเปิดค่ายพักพิง เราช่วยเหลือทั้งในนามรัฐบาล องค์กรพัฒนาเอกชน และแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ยอมแบ่งข้าวเพียงคำเดียวให้ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา การอพยพที่ไม่มีแผนที่ เริ่มตั้งแต่ต้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จนถึงต้นยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาล บางแหล่งบอกว่ารวมกันถึง หกแสน ถึง แปดแสน คน อพยพอย่างไร้ทิศทาง บางคนเดินเท้าเป็นร้อยกิโลเมตรจากกลางประเทศกัมพูชา หลายคนไร้เอกสาร ไม่มีอาหาร ไม่มีเป้าหมาย จุดหมายเดียวที่หวังพึ่งได้ คือชายแดนฝั่งตะวันออกของประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณอรัญประเทศ ช่องจอม กาบเชิง ปราจีนบุรี ศรีสะเกษ ค่ายผู้ลี้ภัยบนผืนดินไทย ไทยตั้งค่ายพักพิงหลายแห่ง เพื่อรองรับชาวเขมรที่หนีตาย ในฐานะเพื่อนบ้านต้อนรับด้วยความระวัง เพราะสถานการณ์ยังประทุอยู่ แต่เราก็ยังยื่นมือให้พวกเขาโดยไม่ลังเล ค่ายผู้ลี้ภัยจึงถูกตั้งขึ้นชั่วคราว เช่น ค่ายคลองลึก หรือค่ายคลองลึก เป็นชื่อที่ผู้ลี้ภัยโอเรียก ค่ายเขาอีด่าง ค่ายซิดทู และค่ายซิดบี บางคนมาไทยในร่างเปลือยเปล่า แต่กลับจากไทยในสภาพพร้อมจะยืนได้อีกครั้ง มีเด็กกัมพูชาหลายพันคนโตขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยบนแผ่นดินไทย บางคนเรียนหนังสือที่ครูไทยสอน บางคนรอดชีวิตจากวัณโรคเพราะหมอไทยรักษา บางครอบครัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ก่อนย้ายไปแคนาดา อเมริกา หรือกลับเขมรในเวลาต่อมา แต่ใครจะคิดว่าเพียงไม่กี่สิบปีต่อมา เขมรกลับลืมทุกอย่าง ไม่เพียงแค่เขมรได้ก่อร่างสร้างตัวได้รวมกันเป็นประเทศ เพราะรัฐบาลไทยยุคพลเอกชาติชายชุนหวัน เป็นนายกรัฐมนตรีไทยได้ยื่นความช่วยเหลือเปลี่ยนเขมรจากสนามบอระแตกแยกกันเข่นฆ่ากันเอง เป็นสนามการค้าให้สงบศึกกันจับมือพัฒนาประเทศจากกัมพูชา มีประเทศที่สงบสุข ประชาชนได้ทำมาหากินจนทุกวันนี้ พอปีกกล้าขาแข็งก็ทำการเนรคุณไทย การสร้างปัญหาแนวชายแดนเพื่อผลประโยชน์ของผู้นำโดยประชาชนที่โง่เขลา ปลุกเลือดรักชาติโดยไม่มีเหตุผล รุรานไทย สร้างการเคลมแบบหน้าด้านๆ ฉีกทุกกฎของสนธิสัญญาต่างๆ ออตตาวา เจนีวา ใช้กับระเบิดโจมตีประชาชนผู้บริสุทธิ์ โจมตีโรงพยาบาล ละเมิดข้อตกลงหยุดศึก แล้วอย่างหน้าหน้าด้านสร้าง fake news ข่าวปลอมลวงโลกต่างๆ กัมพูชา ชาตินี้ความเนรคุณไร้ขีดจำกัดจริง ๆ